กระบะท้ายของ Ford Ranger Generation ใหม่ มาพร้อมฟีเจอร์การใช้งานที่หลากหลาย เราได้เพิ่มบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะ เพื่อเข้าถึงพื้นที่ท้ายกระบะได้สะดวก พื้นปูกระบะพร้อมช่องแบบ built-in ช่วยให้คุณกั้นแบ่งพื้นที่เก็บสิ่งของด้วยฉากกั้นแผ่นไม้ที่คุณทำได้เอง พื้นที่กระบะท้ายมีความกว้างระหว่างซุ้มล้อที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร แปลว่าคุณสามารถวางพาเลตขนาดมาตรฐานยูโรได้ รวมถึงไม้อัดและไม้กระดานขนาดมาตรฐาน ประตูกระบะท้ายยังได้รับการออกแบบให้สามารถใช้เป็นโต๊ะทำงานช่างได้อีกด้วย โดยมาพร้อมตัวช่วยยึดจับแผ่นวัสดุแบบสปริง สอง ตัว และในบางรุ่นยังมาพร้อมแถบวัดความยาวแบบ built-in ที่ยาวกว่าเดิม สิบ มิลลิเมตร และในบางรุ่นที่ใต้ฝาบนขอบกระบะ คุณจะพบตัวยึดอุปกรณ์เสริมที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณติดตั้งแร็กจักรยานหรืออื่นๆได้อย่างง่ายดาย ที่กระบะท้ายมาพร้อมช่องจ่ายไฟแบบ สี่ร้อย วัตต์ โปรดตรวจสอบกำลังไฟฟ้าของอุปกรณ์ก่อนเสียบปลั๊ก และ Ford ยังได้เพิ่มพื้นที่ด้านในบริเวณซุ้มล้อ รองรับการติดตั้งเครื่องปั๊มลม โดยมีสัญลักษณ์กำกับ เก้า ตำแหน่งที่ช่วยให้คุณติดตั้งได้อย่างสะดวก โดยไม่ส่งผลต่อพื้นที่บรรทุกสัมภาระที่กระบะท้าย